ครับมาดูคลิปที่สองของวันนี้นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครน้ำซิ่งครับ บรรยากาศข้างหน้านู่นใกล้จะเสร็จแล้วอีกเจ้าหนึ่ง ถ้าไม่ทีมงานแมคโครคันไหน มีรถเยอะมันก็เสร็จไวอย่างว่า แต่ทีมงานนึงนี่เลย มันลงก่อนเขาหรอ
อืม
มันลงตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนไปนู่น ตอนนั้นเห็นเห็นเขาวิ่งไปเข้าซอยตรงนี้แหละ ไม่รู้ไปเทของใคร ทีมงานเขาตอนนั้น แต่ละคันก็จะขึ้นบอได้โอ้โหท่อ ดังมาก ครับ เรามาขึ้นโบกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห คือสิ้นสุดตรงไม้ปักตรงนี้ รถหนงซ่อมยาวเลย
หมดเยอะ
หมดเยอะ เขาก็วิ่งงานซ่อมรถเลยเหรอ อย่างนี้จ้างคนขับเขาให้ยังไง
สามสิบเจ็ดสิบ
สามสิบเจ็ดสิบ
หักค่าน้ำมันแล้ว
ราคาน้ำมันแล้วอ๋อก็คือคนขับรับจ้างได้ไอ้เที่ยวละสามสิบอย่างนี้นะ
หักค่าทุกอย่างแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
อ๋อ
อ่าคนขับสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ้าของรถเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
อืม
ขยันมากก็ได้เยอะขยันน้อยก็ได้น้อย
อืม
ไม่ขยันเลยก็ต้องเปลี่ยนคนขับ
เอออย่างว่าแหละ อย่างเช่นขับแต่อย่างเดียวแต่รถไม่ดูเลยโอเค เออ
ใช่เขาไม่ขยันทำเที่ยวขับเล่นๆเลย
เออเออ แต่ปีหรือสายนี่แล้วเมียมันเงียนมากลับรถ รถดำเนี่ย
อืม
ได้ทีมงานนะ จนดินที่กลบไว้ ไร้ร่องรอย อยากได้ซื้ออีกนี่ คันนี้โผล่หัวมา
หยุดดัง
โผล่หัวมาแบบนี้ อ๋อดำอยู่
ทีนี้ได้ดูรถเราไหมแสดงว่าไม่ได้ดู
โอ้
ขับรถเลี้ยวมาเลย
บอมันมือซะเลยเลยว่ะ ต้นไม้มันบังเลยคนไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต
อืม อย่างเช่นแยกอย่างนี้คุณคนชะลอ ไม่ถึงกับคุ้งมาอย่างนี้